โอ้โห นั่นใครอยู่บนฟ้า ใช่แล้วเขาคือซูเปอร์เชฟ และเขาจะไปไหน ไปที่ challenge ทำอาหารครั้งใหม่ ที่เชฟรุ่นใหม่กำลังรอคอยอยู่ พวกเขาต้องตกใจมากกับการปรากฏตัวที่น่าตื่นเต้น หวัดดีสาวๆ ดีใจได้พบพวกเธอ มาฟังกติกากันดีกว่า หนึ่งในพวกเธอจะชนะและได้คว้ารางวัลไป มีจำนวนเงินมากมายอยู่ในกล่องนี้ มีเพียงผู้ที่เก่งที่สุดเท่านั้นจะชนะ กฎของฉันก็คือ ฉันจะหมุนวงล้อ หนึ่งในพวกเธอต้องทำอาหารราคาหนึ่งเหรียญ และคนคนนั้นก็คือ ทิฟฟานี่ หนึ่งดอลลาร์รับไปเลย อ๋อไม่นะ ฉันได้ขนมปังและก็ซอสนานาชนิด เอาล่ะคนต่อไป คนนั้นจะทำอาหารราคาหนึ่งร้อยเหรียญเจสนั่นเอง ดีใจจังเลย ฉันได้อะไรบ้างนะ โอ้โห วัตถุดิบต่างๆสำหรับเบอร์เกอร์อร่อยๆ และสาวคนสุดท้ายได้ทำอาหาร หนึ่งพัน ดอลลาร์ และนั่นก็คือเค้ก เย้โชคเข้าข้างฉันแล้วมาเริ่มกันเลย มีน้ำพุสีทองด้วย ถามจริง ไม่อยากจะเชื่อเลยอะ เจ๋งจัง เอามือออกไปนะออกไป มันเป็นของฉันคนเดียว แล้วเราต้องทำอะไรคะ งานแรกของพวกเธอก็คือเบอร์เกอร์ เริ่มลงมือได้ ได้เลย มาเริ่มกันเถอะ เอาขนมปังมา แล้วก็บีบบีบบีบ มันจะไม่ใช่ขนมปังแผ่นธรรมดาธรรมดา เราจะได้ขนมปังก้อน ส่วนตัวคันเล็ตเราจะทำขนมปังเหมือนกัน ใช้กระป๋องพริงเกิลส์ ตัดเป็นแผ่นกลมๆแบบนี้ แล้วก็ไปย่างในกระทะให้เหมือนเนื้อย่าง ทาซอสบาร์บีคิวเพื่อเพิ่มรสชาติที่ดี เยี่ยมไปเลย เนื้อย่างพร้อมแล้ว เอาไปประกอบที่ขนมปัง จากนั้นวาซาบิที่ทำจากขนมปัง แล้วก็เคลือบด้วยซอสวาซาบิที่มีสีเขียว มันมีกลิ่นฉุนและก็เผ็ดนิดหน่อย โอ้ เผ็ดเกินไป เผ็ดจังเลยเฮ้อช่วยด้วย พระเจ้าใครก็ได้ช่วยด้วย โอ้ไม่นะไม่ เราต้องช่วยเธอ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย มันก็แค่ไฟ นี่คือเรื่องปกติในครัว ดับไฟก็เสร็จแล้วเรียบร้อย ค่ะ ต่อไปเอาซอสมะเขือเทศมา ใช้ขนมปังสองชิ้น ทำให้เหมือนกับซอสมะเขือเทศ ประกบขนมปัง สุดยอดดูน่าอร่อยสุดๆ เจส เธอคิดว่าไง เทียบกับจานของฉันไม่ได้แล้ว มาเริ่มทำอาหารกันเลย หั่นมะเขือเทศ ฉันคือมืออาชีพ โยนแล้วก็ตวัด สำเร็จ ต่อไปก็แตงกวา ไม่เกินคาด ใช้เนื้อไก่ชิ้นๆ คลุกให้เข้ากับแป้ง จากนั้นเอาไปทอดในน้ำมันเดือดๆ ใช่แล้ว ทอดเลย ต่อไป ประกอบเบอร์เกอร์ ขนมปัง สลัด ซอส เยอะๆ มะเขือเทศ แตงกวา และไก่ทอดกรอบๆ ปิดด้วยขนมปัง ที่เหลือก็แค่ปักธง พร้อมแล้ว สุดยอดแล้วเคสจะทำอะไรอะสาวๆไม่เลวเลย ให้ไลค์ ส่วนฉันกำลังทำสเต็ก และก็กุ้งเสียบไม้ ฉันคิดว่าเท่านี้น่าจะพอแล้ว ต่อไปใช้ขนมปังขนาดใหญ่ จุ่มลงไปในน้ำพุทองคำ ฉันอยากให้ขนมปังเคลือบไปด้วยทองคำ ใช่แล้วฉันชอบจัง มันสวยยังไม่น่าเชื่อ ฉันพอใจมาก ฉันต้องชนะแน่นอน ถึงเวลาประกอบเบอร์เกอร์แล้ว ใส่ใบผักกาดหอม อืม ดีจังเลย โอ้กลิ่นหอมๆของสเต็ก ดีงามมาก ถึงเวลาออกจากเตาย่างร้อนๆ เอามาวางที่เขียง และจากนั้นก็หั่นเป็นชิ้นๆ สวยงาม ใส่เนื้อในเบอร์เกอร์ ใช่แล้ว ดีจัง และก็ตามด้วยกุ้ง ฉันต้องการชีส โอ้ย เหม็นจะบ้า จะอ้วก แต่ช่างเถอะ มาขูดชีสกันดีกว่า จริงๆมันแพงมากเลยนะ ต่อไปใช้มะเขือเทศราชินี และก็ประกบด้วยขนมปังทองคำ วางแม่พิมพ์ลงไป จากนั้นก็บีบซอสชีสลงไปเยอะๆ ยิ่งเยอะก็ยิ่งอร่อยนะ ใช่แล้ว โอ้ ทำได้ดีมากเคท เก่งมาก ทิฟฟานี่ เธอทำอะไรกับวัตถุดิบราคาหนึ่งดอลลาร์ ใช่แล้วมันดูเหมือนเบอร์เกอร์จริงๆ ถึงแม้จะมีแค่ซอสกับขนมปังก็ตาม มาลองกัน แต่ว่ามันแห้งเกินไป ฉันไม่ชอบ แย่จัง ฉันตั้งใจมาก เจส แล้วเธอทำอะไร โอ้ น่าสนใจ มันดูเหมือนเบอร์เกอร์จริงๆ มาลองกันเถอะ ก็รสชาติกลางๆ ฉันคาดหวังมากกว่านี้ ผมไม่ชอบได้ยังไงอะ เคทฉันรอเบอร์เกอร์ราคา หนึ่งพัน ดอลลาร์ของเธออยู่ ไหนมาลองกัน ยกแม่พิมพ์ขึ้น ว้าว ซอสชีสไหลเยิ้มไปตามเบอร์เกอร์อย่างน่าอร่อย มาลองกันเถอะ อืมวิเศษไปเลย เคทเธอทำได้ดีที่สุด รับรางวัลของเธอไป จริงเหรอเนี่ย ทั้งหมดเป็นของฉัน ขอบคุณค่ะ ใครจะได้ทำอาหารหนึ่งดอลลาร์ เจสมันเป็นเธอ อะไรกันอ้อมก็ได้ สตรอเบอรี่หนึ่งลูกแล้วก็นมหนึ่งกล่อง และใครได้วัตถุดิบราคาหนึ่งร้อยเหรียญ นั่นเคทเอง ดีจังเลย ฉันได้ขนมช็อกโกแลตมากมาย นมช็อกโกแลตและก็มัชเมลโล่ และวัตถุดิบมูลค่าหนึ่งพันเหรียญมอบให้กับทิฟฟานี่ยินดีด้วย ฉันมีความสุขมากๆ โอ้โห วัตถุดิบทั้งหมดทำมาจากทองคำเปล่งประกายสุดเลย และครั้งนี้เราจะทำมิลค์เชคถึงเวลาลงมือ ได้ เริ่มจากตรงไหนดีนะ เอาสตรอเบอรี่มา เราต้องเพิ่มจำนวนสตรอเบอรี่กัน เราจะปลูกมัน ปลูกมันในกระถาง รดน้ำ และก็รอสักครู่ โอ้โห โตเร็วจังเลย ฉันมีสตรอเบอรี่มากมาย เพียงพอสำหรับทำมิลค์เชคแน่ๆถึงเวลาเก็บเกี่ยวกันแล้ว ใช่เลย แล้วก็บดสตรอเบอรี่กัน กดกดกดเยี่ยมมาก เทนมลงไป แล้วก็คนๆอืมกลิ่นหอมจังเลย ฉันต้องการแก้ว อ๋อยืมจากเคสดีกว่า หยุดนะ นี่แก้วฉัน เอาคืนมา ทำยังไงดีอะอ๋อใช่แล้ว ฉันจะทำแก้วเอง ขั้นแรกต้องตัดกล่องนมออกเป็นสองส่วน ต่อไปตกแต่งให้ดูไม่เหมือนกล่องนมกัน นี่ไง สุดยอด แค่ใช้ความคิดสร้างสรรค์นิดหน่อย เราจะได้กระต่ายน้อยแสนน่ารัก ความน่ารักตกทุกคนได้เลย เอาลาตาฉันแล้ว ใส่โอริโอลงไปในเครื่องปั่น ยิ่งเยอะก็ยิ่งอร่อย จากนั้นใส่นูเทลล่าหนึ่งช้อน นี่มันวิเศษไปเลย จากนั้นใส่ไอศครีมโคนรสช็อกโกแลต และมัชเมลโล่อีกเยอะๆ หวานอร่อย และต่อไปก็ใส่นมช็อกโกแลตด้วย เราต้องชิมก่อนนะ โอ๊ย เชฟมาเมื่อไหร่อะ เดี๋ยวเทใส่เครื่องเดี๋ยวนี้ค่ะ ทีนี้ก็เปิดเครื่อง และก็ปั่นให้ละเอียด แทบรอไม่ไหวแล้วว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะ เอาล่ะมาดูกัน กลิ่นหอมมาก เหลือแค่เทใส่แก้ว ตกแต่งด้วยวิปครีม และก็โรยช็อกโกแลตชิพ สวยจังเลย เสียบหลอด เรียบร้อย ฉันทำเสร็จแล้ว โอ้โห ดูน่าอร่อยมาก ทิฟฟานี่เธอทำอะไรอะ บางอย่างที่อร่อยเหลือเชื่อไง ฉันจะทำมิลค์เชคขนาดมหึมา เทนมสีทองใส่ในเครื่องผสมคอนกรีต และจากนั้นก็ไอศครีมทองคำ ใช่ ใส่ลงไปเลย นูเทลล่าสีทอง และน้ำเชื่อมสีทอง ดูสิทุกคนมิลค์เชคออกมาน่าอร่อยเวอร์ เทน้ำใส่แก้วยักษ์ แวววาววิบวับสวยงามมาก ซึ่งน่าหลงไหล สาวๆดูให้เต็มตาสิ เจ๋งมากเลยทิฟฟานี่ ถึงเวลาชิมแล้ว มาเริ่มจากทิฟฟานี่ เครื่องดื่มแก้วมโหฬารต้องอร่อยมากแน่ๆ มาลองกันเถอะ ก็งั้นงั้น ฉันคาดหวังมากกว่านี้ ต่อไปมาชิมเครื่องดื่มช็อกโกแลตของเคทกัน โอ้โห นี่มันโดนใจเต็มๆเลยเคท อร่อยมากๆ ทีนี้ก็ถึงตาเจส ไม่อยากจะเชื่อ มันน่ารักมาก เจส เธอคิดเรื่องนี้ได้ยังไงเนี่ย ฉันรักกระต่าย เธอได้ใจฉันไปเต็มๆ มาลองเครื่องดื่มกันเถอะ เป็นไง วิเศษเหลือเชื่อ เจส เธอชนะแล้ว ยินดีด้วย ทั้งหมดเป็นเพราะฝีมือไม่ใช่เรื่องต้นทุน เย้ และครั้งนี้ วัตถุดิบที่ถูกที่สุดจะเป็นของเคท ไม่จริงอ่ะ ฉันได้แค่น้ำตาลแล้วก็โกโก้ให้ตายเถอะ วัตถุดิบราคาหนึ่งร้อยเหรียญจะเป็นของทิฟฟานี่ มันคืออะไรนะมาดูกัน ว้าว และวัตถุดิบมูลค่า หนึ่งพัน ดอลลาร์เป็นของเจส เย้ ฉันได้ไข่ทองคำฟองใหญ่เจ๋ง เอาล่ะ ครั้งนี้เราจะทำช็อกโกแลตกัน เริ่มลงมือได้ โอเค แต่ทำจากแค่โกโก้และน้ำตาลได้ยังไงอะโอ้ นึกออกแล้ว เทผงโกโก้และน้ำตาลใส่หม้อ เพิ่มน้ำนิดหน่อย ใช่แล้ว แล้วก็คน นี่คือการทำช็อกโกแลตง่ายๆ จากนั้นก็เทช็อกโกแลตใส่แม่พิมพ์และก็ที่ฉันทำมาจากกระดาษฟอยล์นะ ต่อไปใช้สเปรย์แช่แข็งแบบด่วน แบบนี้แหละ ทีนี้เอาออกมากัน เยี่ยม ออกมาเป็นหัวใจช็อกโกแลต สุดยอด เธอคิดว่าไงอะเจ๋ง แต่ฉันยุ่งนิดหน่อย หักช็อกโกแลตเป็นชิ้นๆเล็กๆ ใส่แม่พิมพ์ จากนั้นเอาไปเข้าเตาอบเพื่อละลายมัน รอแป๊บหนึ่ง
และ พร้อมแล้ว เอาออกมาได้ โอ้โห ดูสิ สีสันสวยงามแค่ไหน นี่มันคืองานศิลปะชัดๆ ฉันชอบมากเลยอะออกมาเป็นยูนิคอร์น เจส เธอจะทำอะไรอะ ฉันมีไอเดียที่ดีกว่านะ แกะไข่ออกมา แบบนี้แหละ โอ้ยหนักจังเลยอะ จากนั้นเอาไปใส่ในชามใหญ่ๆ และใช้ไดร์เป่าผมละลาย มันต้องละลายแน่ๆ ดูสิ มันกำลังละลาย โห น่ากินจังเลย จากนั้นเทช็อกโกแลตใส่ในแม่พิมพ์ ตกแต่งด้วยป๊อปคอร์น และโรยช็อกโกแลตสีทอง ออกมาเป็นช็อกโกแลตที่เหมือนทองคำแท่ง ถูกใจฉันเลย
สาวๆ ทุกคนทำเสร็จหรือยัง งั้นก็มาชิมกันเลย มาเริ่มกันที่ช็อกโกแลตของทิฟฟานี่ โอ้โห ยูนิคอร์นสายรุ้ง นี่มันอร่อยมาก แล้วเจสทำอะไรมา ว้าว ทองคำแท่ง วิบวับจะละสายตาไม่ได้ ต้องลองสักหน่อยแล้ว ความฝันของฉัน อร่อยจังเลย
ชอบจริงๆเหรอคะ ฉันตั้งใจมากเลยอะ
เอาล่ะ เหลือแค่ต้องลองช็อกโกแลตของเคทน่ารักมาก ช็อกโกแลตเป็นรูปหัวใจ เคทเธอก็ทำได้ดีเหมือนกัน สาวๆทุกคนทำออกมาได้อร่อยมาก ถ้าอย่างนั้นมิตรภาพชนะ เงินทั้งหมดเป็นของพวกเธอ
จริงเหรอ เย้ สาวๆไม่จะเชื่อเลย เราไม่ได้ฝันไปใช่ไหม เรารวยแล้ว เย้ ถ้าเธอชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเรา และเจอกันใหม่นะ บาย